เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือน ตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่ 9 จากวารสารชัยพัฒนา ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2542 กศน.อำเภอบ้านฝาง ที่ตั้ง หมู่ที่ 2 ถนนมะลิวัลย์ ตำบลบ้านฝาง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ปรัชญา จัดความรู้คู่ชุมชน พัฒนาคนให้คิดเป็น เน้นปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ เป็นทีม ร่วมทำ น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ คิดเป็น เน้นคุณธรรม ด้านที่ 1 บุคลากร ข้อ 1.1 ผู้บริหาร ภายใต้การบริหารงานของนางสาวนุรัตน์ วรกฎ โดยมีหลักในการทำงานเป็นทีม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน สามารถตรวจสอบได้ มีการเอาใจใส่งาน มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความรู้ ความเข้าใจ ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถปฏิบัติตน และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารสถานศึกษา ผู้บริหารมีความสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ และมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอก โดยชุมชนและหน่วยงานภายนอกยอมรับ และให้ความร่วมมือในการขยายผลในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 1.2 ครู ครูผู้ชี้นำทางความคิด เป็นแบบอย่างที่ดี ครูกศน.อำเภอบ้านฝาง มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสอดคล้องกับผู้เรียน และเหมาะสมกับสถานศึกษา นอกจากการถ่ายทอดความรู้ ทักษะการคิด ศึกษาดูงานต่อเนื่อง และได้นำมาขยายผล โดยครูทุกคนมีแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูผู้สอนมีความรู้ ความเข้าใจ มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ เกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ครูในสถานศึกษาร่วมกันขยายผลในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษาอย่างเห็นผล 1.3 นักศึกษา จากการขับเคลื่อนทั้งผู้บริหารและครูร่วมกันขับเคลื่อนอย่างจริงจัง ทำให้ผู้เรียนได้รับการถ่ายทอดโดยตรง กศน.อำเภอบ้านฝางมีนักศึกษาแกนนำที่มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยปฏิบัติตนจนเป็นผล นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง และจัดกิจกรรมขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา โดยขยายผลอย่างต่อเนื่องไปสู่ชุมชนและสถานศึกษาอื่นอย่างหลากหลาย เช่น โครงการที่เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น ด้านที่ 2 การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ 2.1 อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม กศน.อำเภอบ้านฝางได้จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ที่เอื้อต่อการเรียนรู้บนวิถีพอเพียง ในรูปแบบการนิเทศทั้งในและนอกห้องเรียน มีแผนงาน โครงการ งบประมาณ มีคำสั่งคณะทำงาน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยครูและนักศึกษามีส่วนร่วมในการดูแลสถานที่ สภาพแวดล้อมของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ 2.2 ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือกิจกรรมการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอบ้านฝาง มีการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างผ่านลักษณะนิสัยพอเพียง ภายในและภายนอกสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับภูมิสังคมของสถานศึกษา และมีการจัดการอย่างพอเพียง มีสื่อเรียนรู้ประจำแหล่งเรียนรู้ มีวิทยากรรับผิดชอบฐานการเรียนรู้ และมีแผนการเรียนรู้อย่างถูกต้องชัดเจน สามารถเป็นวิทยากรแหล่งเรียนรู้ ตลอดจนมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง แต่ละกศน.ตำบลทั้ง 7 แห่ง เป็นต้น การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การทำปุ๋ยจากมูลไส้เดือน เป็นต้น สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีนักศึกษาแกนนำเป็นวิทยากรตามแหล่งเรียนรู้ ตลอดจนมีการนิเทศ ติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง จากผู้บริหาร ข้าราชการ และครูอาสาสมัครกศน.
ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก 3.1 ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอบ้านฝางมีเครือข่ายการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีประสบการณ์รับสถานศึกษาอื่นๆมาศึกษาดูงาน โดยกศน.อำเภอบ้านฝางเป็นสถานศึกษาแกนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น และสามารถเป็นพี่เลี้ยงให้กับสถานศึกษาอื่นๆ เพื่อให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงได้ ผู้บริหาร คณะครู และคณะบุคลากร กศน.อำเภอบ้านฝาง ได้ตระหนักถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน จึงส่งผลให้ได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง ในปี 2555 รางวัลสถานศึกษาดีเด่น ตามโครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน ในปี 2563 และได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ในปี 2565 การดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จะประสบผลสำเร็จไม่ได้ หากขาดการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา ทั้งในด้านหลักสูตร กระบวนการจัดการเรียนการสอน การใช้งบประมาณ และการติดตามประเมินผล ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของกศน.อำเภอบ้านฝาง คณะกรรมการสถานศึกษาได้รับรู้และมีส่วนร่วม อีกทั้งมีการสนับสนุนการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอบ้านฝาง ขอขอบคุณค่ะ